วันนี้นะครับผมได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกมาให้เพื่อนศึกษาอีกหนึ่งพิมพ์นะครับถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับก็คือพิมพ์ไตรมาสคางแหลมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้นำพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายวันนี้ผมได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกถือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับก็คือพิมพ์ไตรมาสคางแหลมนะครับ ลักษณะพิมพ์ไตรมาสคางแหลมเนี่ยพิมพ์พระจะต่างจากพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนะครับคือองค์พระจะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับแต่ลักษณะหน้าพระนี่จะมีความแตกต่างกันโดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังนี่จะแตกต่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์ไตรมาสเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมสามารถแยกย่อยออกได้ประมาณ4พิมพ์ด้วยกันนะครับก็คือ1นะครับ พิมพ์ไตรมาสคางแหลมนะครับถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับและก็พิมพ์พระเนี่ยที่มาผมเพื่อนๆศึกษาวันนี้นะครับ พิมพ์ที่2นะครับก็คือพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนะครับลักษณะพิมพ์พระเนี่ยจะต่างจากพิมพ์ไตรมาสคางแหลมนะแก่ขนาดพระนี่ใกล้เคียงกันมากๆเลยแต่ว่า ริ้วจีวรด้านหลังกับหน้าพระจะมีความแตกต่างกันระหว่างพิมพ์ไตรมาสคางแหลมกับพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนะครับ พิมพ์ที่3นะครับคือพิมพ์ไตรมาสหน้านิยมนะครับพิมพ์ไตรมาสหน้านิยมเนี่ยพิมพ์พระจะใกล้เคียงกับพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรมากๆเลย แต่เนื่องจากว่าประกอบบุญเทียนน่าจะเป็นคนละตัวกันและก็ขนาดพระพิมพ์ไตรมาสหน้านิยมขนาดจะเล็กกว่าเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ พิมพ์ที่4นะครับพิมพ์ไตรมาสหน้าธรรมดานะครับหรือพิมพ์ไตรมาสมือก้ามปูนะครับ เป็นลักษณะพิมพ์พระที่แตกต่างจาก3พิมพ์แรกที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราก็มาศึกษาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับก็คือพิมพ์ไตรมาสคางแหลมกันนะครับ โอเคนะครับเรามาดูพระกันเลยนะครับ
โอเคนะครับเรามาศึกษาพระกันนะครับวันนี้ผมได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกซึ่งเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์ไตรมาสมาให้เพื่อนศึกษาและแบ่งปันความรู้กันนะครับ ซึ่งมีด้วยกัน3องค์นะครับที่ผมเช่าเก็บไว้นะครับก่อนหน้านี้ผมเช่าเก็บไว้ค่อนข้างจะหลายองค์เหมือนกันนะครับเกิน10องค์ขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้คือมีเพื่อนๆมาขอแบ่งปันตลอดนะครับผมเลยแบ่งปันให้ไป พระ3องค์นี้เป็นพระที่ผมเพิ่งเช่ามาได้ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ เรามาดูองค์แรกก่อนนะครับ เนี่ยครับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์ไตรมาสคางแหลมนะครับพระองค์นี้ถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ พระองค์นี้ผมเคยลงหน้าโปรไฟล์หลายรอบนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายนะครับโดยเฉพาะพิมพ์พระเนี่ยถือว่า พิจารณาง่ายจริงๆนะครับมีความคมชัดนะครับ ที่สำคัญนะพระองค์นี้นะครับเป็นลักษณะสนิม3ชั้นด้วยนะครับเป็นพระที่พบเจอได้ยากมากๆสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ แล้วก็กรรมวิธีการสร้างนะครับโดยเฉพาะรอยแต่งไม้เสนียดถือว่าพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับสามารถแยกย่อยออกได้ประมาณ4พิมพ์ด้วยกันนะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์ไตรมาสคางแหลมนะครับซึ่งเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับ พิมพ์ที่2นะครับก็คือพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนะครับ พิมพ์ไตรมาสหน้าเณรเนี่ยจะสังเกตว่าหน้าพระค่อนข้างจะกลมนะครับ และก็ลักษณะคล้ายๆเณรนะครับเลยเป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ ที่สำคัญพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรส่วนใหญ่พระค่อนข้างจะล่ำใหญ่นะครับล่ำใหญ่เห็นไหมครับเมื่อนำพิมพ์ไตรมาสคางแหลมมาเทียบเคียงจะสังเกตว่าพิมพ์พระนี่ใกล้เคียงกันมากๆเลย แต่ลักษณะหน้าพระก็จะมีความแตกต่างกัน ที่สำคัญนะพิมพ์ไตรมาสชุดพิมพ์ไตรมาสนะสังกติเส้นใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะพาดมาแบบตรงๆนะครับซึ่งจะต่างจากชุดพิมพ์นิยมเศียรโตเห็นไหมครับ โอเคนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ไตรมาสคางแหลมเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนิดเดียวนะครับเห็นไหมครับจะใหญ่กว่านิดเดียวนะครับ ที่สำคัญนะครับลักษณะริ้วจีวรด้านหลังจะมีความแตกต่างกัน ลักษณะพิมพ์ไตรมาสคางแหลมลักษณะริ้วจีวรจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับเห็นไหมครับ เป็นลักษณะเส้นรวบปลายเห็นไหมครับแล้วก็หลังท่านจะอูแอนแอนเห็นไหมครับ ส่วนพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรเนี่ยลักษณะริ้วจีวรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียงกัน3เส้นชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งความแตกต่างก็จะมีประมาณนี้นะครับระหว่างพิมพ์ไตรมาสคางแหลมและพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนะครับ ที่สำคัญหน้าพระก็จะมีความต่างกัน โอเคนะครับ พิมพ์ที่3นะครับพิมพ์ที่3ก็คือพิมพ์ไตรมาสหน้านิยมนะครับ ซึ่งลักษณะพิมพ์ไตรมาสหน้านิยมเนี่ยพิมพ์พระก็จะใกล้เคียงกับพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรมากๆเลย แต่ความเข้าใจผมนะครับเบ้าบอกกับบุญเทียนน่าจะเป็นคนละตัวกันนะครับ เมื่อเรานำพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรมาเทียบเคียงเห็นไหมครับ องค์พระพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ ทางที่ลักษณะพิมพ์พระนี่เหมือนกันเห็นไหมครับเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าองค์พระพิมพ์ไตรมาสหน้านิยมขนาดจะเล็กกว่านะครับ เนี่ยครับริ้วจีวรด้านหน้าเนี่ยเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะพาดตรงเห็นไหมครับ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับโอเคนะครับ พิมพ์ที่4นะครับซึ่งเป็นพิมพ์สุดท้ายนะครับก็คือพิมพ์ไตรมาสหน้าธรรมดาหรือพิมพ์ไตรมาสมือก้ามปูนะครับเห็นไหมครับลักษณะพิมพ์พระนี่ก็จะต่างจากพิมพ์ไตรมาสคางแหลมเห็นไหมครับ ต่างแบบชัดเจนเลยนะครับเห็นว่าเล็กกว่าด้วยนะครับเห็นไหม เทียบกับพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนะครับเห็นไหมครับพิมพ์พระก็จะมีความต่างกันเห็นไหมครับ ชัดเจนและองค์พระจะขนาดเล็กกว่า ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับพิมพ์ไตรมาสหน้านิยมองค์พระจะมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ที่สำคัญนะครับลักษณะมือนะครับ ลักษณะมือจะเป็นลักษณะเหมือนมือก้ามปูนะครับและก็จะมีหลุมตรงกลางแบบนี้ทุกองค์นะครับที่สำคัญนะครับสังกติเนี่ยเป็นลักษณะพาดตรงๆมาเลยนะครับ เนี่ยครับ พระมีทั้งหมด4พิมพ์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงให้เพื่อนๆดูนะครับ เรียงให้เพื่อนๆดู โอเคนะครับเดี๋ยวย่อมานิดนึงครับ โอเคนะครับ ชุดพิมพ์ไตรมาสเนี่ยสามารถแยกย่อยออกได้ประมาณ4พิมพ์ด้วยกันนะครับ พิมพ์แรกก็คือพิมพ์ไตรมาสคางแหลมนะครับ พิมพ์ที่2ก็คือพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนะครับ พิมพ์ที่3พิมพ์ไตรมาสหน้านิยม และพิมพ์ที่4พิมพ์ไตรมาสหน้าธรรมดา หรือพิมพ์ไตรมาสมือก้ามปูนะครับ โอเคนะครับ เรามาชมองค์แรกของพิมพ์ไตรมาสคางแหลมก่อนนะครับ ซึ่งเป็นพระองค์ครูของผมนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ครูที่สวยที่สุดนะองค์นี้ เป็นลักษณะสนิม3ชั้นนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ไตรมาสคางแหลมองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พระแบบนี้ถือว่าเป็นพระสภาพเก็บนะครับ ผ่านการใช้มาน้อยมากๆเลยนะครับ จะสังเกตว่าพิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสภาพผิวเดิมๆนะครับ จะสังเกตว่าคราบขี้เบ้าเนี่ยตามซอกเนี่ย ถือว่าพิจารณาง่ายนะครับ ที่สำคัญนะครับ สนิมที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นบนคราบขี้เบ้าอีกครั้งหนึ่งยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ พระองค์นี้ลงยาดำมันค่อนข้างจะพอดีนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะสนิม3ชั้นด้วยนะครับเห็นไหมครับ ถือว่าพิจารณาง่ายจริงนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าคมชัดและก็สวยงามมากๆเลยสำหรับพิมพ์ไตรมาสคางแหลมองค์นี้นะครับ วันนะโลหะจะเป็นลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับโลหะเก่านะครับ เนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดถือว่าแต่งมาแบบคมๆเลย เนื่องจากเป็นพระที่ค่อนข้างจะมีคราบขี้เบ้าค่อนข้างจะเยอะนะครับ เลยทำให้ดูแบบเห็นไหมครับ แต่ก็เป็นพระที่ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับโดยเฉพาะริ้วจีวรเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ เมื่อเราพลิกดูด้านข้างๆเห็นไหมจะเห็นสังเกตเห็นรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมเป็นแถบลงมาเลยเนี่ยครับ บริเวณนี้คือบริเวณเบ้าประกอบหุ่นเทียนนะครับ จะมีแต่งรอยแต่งไม้เสนียดแบบคมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังองค์นี้ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆมีความคมชัดจริงๆนะครับ เนี่ยครับ พระองค์นี้ยิ่งทำให้พิจารณาง่ายก็คือมีลักษณะหุ่นเทียนร้าวมีการซ่อมหุ่นเทียนด้วยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับบริเวณนี้มีการซ่อมหุ่นเทียนด้วยยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ โลหะพระองค์นี้ถือว่ามีความซึ้งเก่าจัดจริงๆนะครับ พิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ โดยเฉพาะฐานพระองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ บริเวณนี้คือบริเวณรอยตัดช่อนะครับ และรอยตำหนิจากหุ่นเทียนก็สามารถพิจารณาเห็นคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่ผมถือว่าสวยมากๆองค์หนึ่งเลยนะครับสำหรับพิมพ์ไตรมาสคางแหลมนะครับ เรามาดูองค์ที่2ของพระพิมพ์นี้นะครับ ก็คือพิมพ์ไตรมาสคางแหลมนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ แต่พิมพ์พระนี่ถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรเห็นไหมคมมากๆเลย เป็นพระที่สร้างออกมาได้เรียบร้อยสวยงามจริงๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ไตรมาสคางแหลมองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพผ่านการใช้มานะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลย โดยเฉพาะริ้วจีวรเนี่ยเห็นไหมคมจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่ได้ผิวมาถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ แต่ตามซอกเห็นไหมครับ ก็ยังมีคราบขี้เบ้าแบบเดิมๆนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระองค์นี้นะครับ ถือว่าถอดพิมพ์มาได้ค่อนข้างจะคมชัดและมีความสวยงามจริงๆนะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดนะถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามนะครับเห็นไหมครับ ที่สำคัญนะครับรอยแต่งไม้เสนียดค่อนข้างจะบางนะครับแต่ก็เห็นรอยประกบหุ่นเทียนชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียด คมๆเลยนะครับ โดยเฉพาะริจวนด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะและก็พลิ้วเป็นธรรมชาติจริงนะครับ วันนะโลหะมีความซึ้งเก่าจัดนะครับ ที่สำคัญนะครับเห็นไหมครับ วันนะโลหะเนี่ยผิวพระเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับโลหะเก่านะครับ เนี่ยครับแล้วรอยแต่งไม้เสนียดอีกข้างหนึ่งเห็นไหมครับ โอเคนะครับถือว่าเรียบร้อยสวยงามและพิจารณาง่ายจริงนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระองค์นี้ถือว่าถอดติดได้เต็มมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับลักษณะรอยแต่งไม้เศษใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆเรียบร้อยสวยงามนะเขาจะแต่งรอบเลยนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ วันนะโลหะไหมครับพิจารณาง่ายจริงนะครับ เป็นลักษณะยาดำบางนะพวกนี้ถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ โดยเฉพาะฐานพระองค์นี้นะครับถือว่าผ่านการแต่งมาละเอียดนะครับ บริเวณนี้น่าจะเป็นบริเวณรอยตัดช่อนะครับ ได้รอยตำหนิจากหุ่นเทียนก็สามารถพิจารณาเห็นคราบขี้เบ้าติดอยู่เต็มนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ไตรมาสคางแหลมอีกองค์นะครับที่ผมถือว่าพิจารณาง่ายและสวยจริงๆนะครับ พิมพ์พระนี่ถือว่าถอดได้เต็มมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นพระที่ถอดพิมพ์ไว้ค่อนข้างจะล่ำจริงโดยเฉพาะหน้าพระค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่แทบไม่ผ่านการใช้เลยนะองค์นี้เห็นไหมครับ เป็นลักษณะเนื้อนิยมนะครับโดยเฉพาะตะไบใต้ฐานนี่ถือว่าแต่งมาได้เรียบร้อยและสวยงามนะครับโอเคนะครับเรามาดูพระองค์นี้กันต่อนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ไตรมาสคางแหลมองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระสภาพเก็บนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมาพอสมควรนะครับหมายถึงคมชัดมากๆเลยโดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยพิจารณาง่ายจริง หน้าพระนี่ถือว่าถอดได้เต็มที่สุดนะครับใน2พิมพ์3พิมพ์องค์นี้ถือว่าถอดได้เต็มที่สุดนะครับ ริ้วเจวรนะครับถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยแล้วก็ตามซอกยังมีคราบขี้เบ้าแบบเดิมๆนะครับ วันนะโลหะมีความซึ้งเก่าจัดลักษณะจะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับโลหะเก่า เนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เศษที่ได้ฐานเนี่ยเขาจะแต่งโดยรอบเลยถือว่าแต่งมาแบบคมๆเลยนะครับ ดูง่ายมากๆเลยนะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะแต่รอยแต่งไม้เสนียดถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังองค์นี้ถือว่าถอดติดคมชัดมาพอสมควรนะครับเนี่ยครับเห็นครับดูง่ายมากๆเลย โลหะนี่ดูง่ายจริงนะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ย ผมว่าเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งหรือพิมพ์หนึ่งนะครับ สำหรับพิมพ์ไตรมาสคางแหลมนะครับผมว่าเล่นเป็นพระที่เล่นง่ายจบง่ายนะครับที่สำคัญนะครับ ราคาเบากว่าเบามากๆเลยช่วงนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยผมเช่าแพงนะครับ แต่ทุกวันนี้ราคาเบามากๆเลยสำหรับพิมพ์ไตรมาสคางแหลมนะครับ โอเคนะครับผมแนะนำนะครับถ้าเพื่อนเช่าไว้ใช้นะครับ หรือไว้ศึกษาต่อยอดองค์ต่อไปนะครับ พิมพ์ไตรมาสคางแหลมถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ ซึ่งราคาเบามากๆเลยสำหรับ เอาไว้เป็นองค์ครูต่อยอดได้นะครับ โอเคนะครับพระองค์นี้ถือว่าถอดได้ล่ำมากๆและก็พิจารณาง่ายจริงนะครับ โอเคนะครับผมมีด้วยกัน3องค์นะครับเป็นพระที่พิจารณาง่ายทั้ง3องค์นะครับ โอเคนะครับ
ในการศึกษาและสะสมพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ เพื่อนๆต้องศึกษาพิมพ์ก่อนนะครับ เพราะว่าพิมพ์พระมีส่วนสำคัญมากในการพิจารณาพระแท้นะครับ เนื่องจากพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยพิมพ์พระเนี่ยพูดถึงนะจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละพิมพ์นะครับ แต่ว่าโลหะหรือการวิธีการสร้างและรอยตะไบใต้ฐานเนี่ยจะเหมือนกันทุกๆองค์เลยนะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ เลยทำให้พระรุ่นนี้เนี่ยครับเล่นง่ายจบง่ายนะครับ และก็น่าสะสมน่าศึกษาจริง ที่สำคัญนะครับ พิมพ์ไตรมาสคางแหลมเนี่ยเป็นองค์พระองค์แรกๆนะครับ ที่ผมเช่ามาและใช้ติดตัวและรู้สึกดีมากๆสำหรับพระรุ่นนี้นะครับ เลยชื่นชอบนะครับ และก็ศึกษามามากกว่า 10 ปีขึ้นไปนะประมาณ 20 ปีได้นะครับ ที่ผมศึกษาพระรุ่นนี้มานะครับ เลยอยากมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆดูนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับ เป็นพระที่สร้างพร้อมกันทั้งหมดนะครับ ก็คือสร้างพ.ศ. 2528 นะครับ ซึ่งบางกลุ่มบางท่านบอกว่าเป็นพระที่สร้างหลังจากพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกก็คือ 2529 นะครับ ซึ่งส่วนนั้นเนี่ยผมจะพิจารณาที่องค์พระก่อนนะครับ การวิธีการสร้างและโลหะนะครับ และยืนยันได้ว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์ไตรมาสเนี่ยเป็นพระที่สร้างพ.ศ. 2528 แน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะครับ เป็นพระที่ตอนนี้ราคาค่อนข้างจะเบามากๆเลย เพื่อนๆสามารถเก็บและสะสมได้นะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code Line ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ